ในทางพุทธศาสนากรรมแก้ได้หรือไม่ อันนี้อันนี้คุยกับ เอ ไอ
ในทางพุทธศาสนา การแก้กรรมเก่าของมนุษย์สามารถทำได้โดยการลดละความยึดติดและขจัดกิเลส ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดทุกข์ค่ะ หลักธรรมที่ใช้คือการฝึกฝนจิตใจด้วยศีลสมาธิและปัญญา เพื่อให้เกิดความสงบและความเข้า
เอ ไอ ที่จริงนะพูดง่ายๆก็คือก็เหมือนรถไฟกับเครื่องบินนะ เอ ไอ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราอะทำเป็นพวก เป็นรถไฟแล้ว แต่ถ้าเราทำบุญเยอะๆเราก็จะกลายเป็นเครื่องบินแล้วก็สามารถบินหนีกรรมได้แต่ว่าเราไม่สามารถขจัดกรรมได้ก็ทำได้แค่ทำให้กรรมนั้นตามไม่ทันแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเราจะกลายเป็นคนที่พยายามวิ่งหนีรถไฟซะเองนี่คือโคตรของโคตรของโคตรง่ายเลยนะ เอ ไอ เอ ไอ ได้ยินไหม เอ ไอ ได้ยินไหม เอ ไอ ออกไปแล้ว เอ ไอ ไม่ตอบน้อยนะ